ก่อนนะ
เก็บก่อนก็ได้นะ
อยากอยากกับพรีเซนเตอร์เนี่ยไม่ใช่พรีเซนเตอร์ไม่ใช่เหรอ
ครับผม
อาจุงกับดังครับวันเกิดของเราที่ผ่านมา
ครับ
มีการไปดินนงดินเนอร์
อ่า
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
อืม
moment นั้นครับ
ครับจริงๆแล้วมันก็จริงๆก็ไปกันหลายคนนะครับใช่วันนั้นไปกันไปหลายคนครับผมก็มีพี่ๆมีน้องๆที่แบบอยู่ในค่ายก็มา
อ้าวเหรอ
Happy Birthday ด้วย
ใช่
อ๋อ
เข้าด้วยกันครับ
แต่ในรูปมันเหมือนว่าเราไปกันสองคนเหมือนมาฉลองกันสองคนใช่ปะ
เอ่
อืมอ๋ออันนั้นเป็นแบบช่วงกินสเต็กครับคือเราแล้วก็เป็น
อ ครับผม
อ๋อ
ช่วงกินสเต็กครับผมแต่ว่าจริงๆเราก็มีแบบร่วมกินของหวานกับคนอื่นไปด้วยคือโต๊ะมันจะเป็นโต๊ะยาวด้วยครับผม
แต่แคปชั่นอวยพรวันเกิดพี่ชายคนนี้ก็ดูหวาน
อ่า
ขนาดนั้นมันมาจากใจเลยไหมครับ
ผมว่าผมว่าปกตินะ
เอ้ยก็แบบ
ปกติหวานกว่านี้
ก็ก็คือปกปกติเราเราก็อาจจะแบบเนื่องด้วยโอกาสพิเศษด้วยแหละเป็นวันเกิดเลยนะเราก็แบบอยากจะเขียนอะไรที่แบบคือปกติเราก็คงไม่เขียนให้เขาอะแบบชีวิตประจำวันเราก็ไม่เขียนอะไรอย่างงี้ให้เขา
มัน มันคงอายอ่ะพอ
เออคงอายอะคือเออ
พอเป็นเพื่อนสนิทกันมันก็แบบ
เอาเอาจริงเป็นเพื่อนสนิทกันก็มีความอายยิ่งสนิทกันจะจะจะยิ่งอายกันครับผม
เห็นว่ามันมีแบบในในแคปชั่นมันมีแบบจับมือแล้วเราจะต่อสู้ไปด้วยกันอะไรอย่าง
แล้วมีของ
ครับ
อ่าครับผมใช่ก็จริงก็ตรงตัวเลย
ครับผมจับ
มัน
ครับผม
ก็ตรงตัวเลยครับ
จะสื่ออะไร
ครับ
อยากจะสื่ออะไรวะว่าอาจจะต้องเจออะไรกันเยอะแยะเหรอยังไง
ก็หมายถึง
อ๋อก็คือไปด้วยกันอ่าอ่า
เออ
ก็หมายถึงเรื่องงานอะไร
เออสู้อะไรกันสู้
อ่าเรื่อง
อย่างงี้
อะไรกัน
งาน
อ่ะครับผมก็แบบรักกันทำงานด้วยกัน
รัก
เออ
แล้วก็
กันไปด้วยกันเรื่อยๆครับผม
ใช่ใช่ครับ
เราจะมีแพลนไปเที่ยวตามที่ในแคปชั่นไหมครับ
มีของขวัญ
อ๋อมีแน่นอนครับผมคือมีแน่นอนคือจริงๆเขาก็วางแผนไว้แล้วฮะแต่
เที่ยว
เออ
ว่าตอนนี้ก็ติดที่ผมทำโปรเจกต์
ครับ
แล้วก็มีสอบ final ครับผมพอใกล้จบแล้วฮะ
ใช่
แต่ดังจะเป็นคนออกทริปนี้ให้ใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
แต่ดังจะเป็นคนออกทริปนี้ให้ใช่ไหมครับ
โอ้ยสาธุสาธุเลย
โอ้ย
เพราะว่าเห็นนะพูดบอกว่าจะพาพี่เขาไปเที่ยวอะไรอย่าง
ครับผม
อ๋อได้คือคือจริงๆถ้าเกิดแบบผมพาไปไหนอ่ะคุณคุณก็ต้องพาไปอีกที่ไง
อ่า
เกิดว่าแบบอารมณ์แบบอาทริปนี้เลี้ยง
อ่า อ่าสุสุดท้าย อ่าสุดท้ายผมก็เป็นคนนำใช่ไหมอ่า
อ่าแล้วคุณก็เลี้ยงเออ
อ่าครับ
ก็ถือว่าเป็น moment ที่น่ารักสำหรับปีนี้เนาะ
มีมี
ครับผมก็
มีของมีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วยไหม
เอาผ่าน
<laughs> อะไรนะครับ
มีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วยไหมนอกจากคำอวยพรแล้ว
อ๋อจริงๆก็มีเค้กเซอร์ไพรส์ครับผมจริงๆก็
เค้กไป
วางแผนเซอร์ไพรส์เขาแบบสามสามรอบคือจริงๆก็สามรอบนะคือจะมีในอีเวนต์รอบหนึ่งแล้วก็มี
ครับ
ไปเซอร์ไพรส์เขาตอนไปกินข้าวแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ตอนเขาจัดโปรเจกต์วันเกิดด้วยครับผมก็คือให้เค้กจุกๆไปเลยสามก้อนคือตอนนี้ตู้เย็นเขาคงเต็มไปด้วยเค้กแล้ว
อ่า
แต่เขากินหมดแล
ใช่ครับ
ไม่รู้หมดไปยัง
กิน้ตอนนี้ยังกินไม่หมดเลยครับ
ว อ้าวจริงเหรอ
คือยังกินไม่หมดเลยครับ
<laughs>
เอออันนี้คือความตั้งใจเหรอเราทำไมถึงอยากจะยกเค้กไปถึงสามก้อนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีนี้ให้กับวันเกิดพี่เขา
อ๋อ คือจริงๆก็อยากแบบเซอร์ไพรส์เขาอะครับคือแต่ผมว่าแบบรอบเดียวไม่พอครับผมคือแบบเขาแบบอ่ะรอบที่สามเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบ expect ว่าผมจะมาอย่างเงี้ยแต่ผมก็แบบอ่ะมาให้เขาเห็นนะ
ใช่ด้วยความเอาด้วยความที่ตอนเช้าเขาไปทำงานครับผมก็เลยแบบผมในใจก็เอ๊ะจะมาไหมนะจะมาไหมนะก็ได้แต่เฝ้ารอเอ้ยแต่สรุปมาจริงอ่า
เออ ใช่
และเออทำไมต้องสามรอบอ่ะจริงๆแล้วถ้าสามรอบความตื่นเต้นอะไรมันจะน้อยลงป่ะ
อ๋อ
รอบรอบเดียวอาจจะคนไม่จำก็ได้ครับเออ
รอบเดียวต้องต้อง
ไม่จำ
เอาความจำ
สามรอบครับผมวันเกิดทั้งที
อ่า
ครับ
แต่ความจำเราไม่ดีเหรอไปคอนเสิร์ตยังผิดรอบผิดรอบเลย
โอ้ย เออ
แต่เซอร์ไพรส์ได้สำเร็จใช่ไหมสามรอบก็คือแบบตัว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 แบบว่าแบบว่าแบบไม่ไม่แบบว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้จับพิรุธได้ก่อนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ครับ ไม่เลยนะสามรอบไม่มี
อันนี้พูดจริงใช่ไหม
จริงๆเอาจริงๆแบบนี่วันผมกำลังคิดอยู่ว่า
จริง
เออ
มีรอบไหนที่ผมจับได้ไหมไม่มีรอบไหนที่ผมจับได้เลยครับ
ก็คือเนียนทุกรอบก็คือเขาก็สตันอ้าปากค้างทุกรอบ
ใช่
อืม
<laughs> เอออย่าเฮ้ยไม่คิดว่าจะมา
เออ
แล้วรอบที่เราไปผิดคือยังไงคะเล่าหน่อยสิ
อะไรนะครับ
ที่เราไปผิดคือยังไงฮะ
อะไรนะ
จำจำบัตรผิดรอบเหรอ
จะมาผิดรอบ อ๋อไปคอนลัสวันใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋ออ๋อ
เออคือผมอะคือผมซื้อตั๋วแล้วผมซื้อไปดูเพื่อนนั่นแหละครับนานๆทีเพื่อนมีคอนเสิร์ตทีผมก็เลยไปอุดหนุนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เหมือนแบบเหมือนเขาเหมือน
เออ
เขาเขียนเวลาผิดมั้งไม่ก็ผมดูผิดอ่าก็เลยเหมือนมาได้บัตรซ้ำมาครับผมแต่สุดท้ายก็ได้นั่งดูเพื่อนครับใช่
เออ อ่า อ่า ตอนจังหวะที่เราเดินเข้าไปแล้วเจอมีคนที่นั่งที่ตัวเองอยู่แล้วตอนในคลิปมันเป็นยังไงความรู้สึก
ช็อกครับ ตอนแรกผมว่าพี่มานั่งที่ผมหรือเปล่าอ๋อเสร็จแล้วพอมาเปรียบเทียบบัตรดูอีกทีอ๋อ อ๋อผมมารอบหนึ่งทุ่มอ่ารอบหนึ่งทุ่มครับ
อ่ะแล้วเราแล้วเราเดินเข้าไปไงตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
เออ
อะไรนะครับ
เราเข้าไปตั้งแต่ตอนกดบัตรได้ไงอ่ะ
เข้าบัตร
ก็ได้ได้จากหลังหลัง
อ๋อ
หลังเวทีครับผมก็ได้มาเสร็จแล้วก็
อ๋อแล้วก็เดินนำมานำ
พอพอคอนแบบคอนได้จะเริ่มแล้วก็
อืม
เดินไปหาที่ตัวเองอ้าวสุดท้ายอ้าวมีคนนั่งอะไรอย่างนี้ก็เลยนั่นแหละครับก็เลยเกิดเป็น
อ่า
moment งงๆ
จุงแล้วแล้วปีนี้มันเกิดเรามีของขวัญอะไรให้กับตัวเองบ้าง
ครับ
ทำไมอ่ะ
ครับก็
<laughs> แน่นอน
มีครับผมพอก็ก็เราก็ทำงานมาค่อนข้างเยอะครับผมก็เลยมีอ่ะก็จะมีของขวัญให้ตัวเองเล็กๆ
อ่า
คือ
น้อยๆก็อาจจะซื้อ
คืออะไร
อ๋อ
ซื้อของบ้างอะไรอย่างนี้
ของอะไรของ
ของ
อ่ะ
อะไร
อะไรของอะไรออกก่อน
เออ
ซื้อคือ ซื้อกระเป๋าให้ตัวเองครับ
อ่า
อ๋อ
อ่าอ่าใช่
เป็นที่อยากเราอยากได้อยู่แล้วเหรอครับ
ไม่แบบ
ครับ ก็จริงๆก็ไม่ไม่เคยก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะซื้อครับผมแต่ก็เหมือนแบบ
อ่า
ไหนๆปีนี้ก็ทำงานแล้วไหนๆปีนี้ก็เป็นปีที่ดี
เหนื่อยมาแล้ว
อ่า
มากๆแล้วก็ เอ่อวันเกิดก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองครับผม
มูลค่า
พี่ว่าพี่ว่ากระเป๋ามันต้องมูลค่าสูงเพราะ
ใช่
มูลค่าเออมูลค่าขนาดไหน
ว่าดังดูตกใจอ่ะ ดังดูตกใจกับราคา
อืม
เออดังดูแบบ
แน่เลยอ่ะ
ตกใจครับผมคือคือจริงๆก็ได้ได้ยินมาก็แบบเออคือเหมือนได้ยินมาว่ามีคนมาป้ายยาจุงด้วยแหละ
อ่า
อ่า
เออก็ไม่ไม่ไม่ไกล
ครับ
โดนตกเหรอ
ตัวมากไม่ไกลตัวมากก็มาป้ายยาจุงให้ซื้อ
เออ
ครับ
แล้วจุงก็ไปกดซื้อมาเลยผมก็เฮ้ยก็ตกใจครับผมเพราะว่าคือจริงๆกระเป๋ามันน่าน่ารักมากและราคาก็
ใช่ใช่ ไม่
น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักนะน่ารักน่ารัก
น้องน้องน่ารักน้องน่ารักคือขอแม่แล้วขอแม่แล้วแล้วแม่
อ่าขอแม่แล้ว
แม่ภูมิแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนเขาบอกว่าถ้าเรามีกระเป๋าดีๆเราก็จะเก็บตังค์ดีอ่าก็เลยซื้อไปครับผมเป็นสิริมงคลครับ
ใช่ ครับ
ขอถามด้วยความเป็นห่วงหน่อยครับเห็นว่าครอบครัวของครอบครัวจุงอยู่ที่ตุรกีแล้วเกิดแผ่นดินไหวอ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ๋อ
คือโอ้โหจริงๆตอนนั้นนะที่รู้ว่ามีแผ่นดินไหวครับคือเป็นห่วงแบบครอบครัวแบบมากมากจนแบบ
มาก
เหมือนหลังจากวันนั้นที่เกิดเหตุอะครับคืนนั้นอะผมโทรไปหาแม่
อ่า
แม่กลับไทยไหม
อ่า
แล้วแม่แล้วคุณแม่ว่าไงบ้าง
แม่กลับไทยไหมแต่แบบเหมือนแบบจุดที่แม่คุณแม่อาศัยอยู่ครับมันเป็นจุดที่เหมือนไม่อันตรายเหมือนไม่ได้ ไม่ได้อันตรายเท่าเขตอื่นนะครับผมคุณ
เพราะมันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่แผ่นดินไหวโดยตรง
ใช่ครับผมมันห่าง
แล้วตัวครอบครัวเราได้ผลกระทบอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
มีมีผลกระทบอะไรกับครอบครัวบ้าง
ได้ผลกระทบอะไรบ้าง
มีกระทบไหมก็มีหวาดกลัวครับผมมันก็ต้องระแวงตลอดเวลาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เตรียมสัมภาระที่แบบเผื่อแบบแผ่นดินไหวเกิดขึ้นปุ๊บ
อ่า
ก็จะแพ็กกลับแบบออกจาก
อืมอืมอืม
สถานที่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่โชคดีติดต่อคุณพ่อคุณแม่ได้เลยใช่ไหมครับตอนนั้น
ครับผมใช่ครับ
อืมรู้เลย
แสดงว่ามันก็ไม่ได้อยู่ติดกับพื้นที่แหล่งแผ่นดินไหว
จริงๆมันก็จริงๆประเทศตุรกีก็เป็นเหมือนแบบมี เขาเรียกว่าเป็นเส้นเส้นแบบแผ่นดินไหวค่อนข้างเยอะครับผมแต่ตรงนั้นอาจจะน้อยกว่าใช่ก็เลยแบบ ไม่เป็นห่วงมากแต่ก็เป็นห่วงมาก
อืม
แล้วจริงๆตอนที่เราอยู่อะมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาแบบว่ามีแรงสั่นสะเทือนอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ คือถ้าแบบถ้าถ้าเป็นอิสตันบูลครับก็เคยเกิดขึ้นมา ยี่สิบ ปีที่แล้ว ก็เลยยังกลัวๆอยู่ว่ากลัวว่ามันจะเกิดขึ้นครับผมก็ ทำได้แค่แบบเหมือนภาวนาให้มันไม่เกิดขึ้นอีกแล้วก็ทุกคนปลอดภัยครับ
แต่ครอบครัวเราก็มีการแบบว่าเตรียมอพยพแล้วแหละเพื่อสำรองไว้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ
อืมแต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วบรรบรรยากาศคลี่คลายขึ้นแล้วเพราะว่า อยู่แค่ข้างเคียงอะไรอย่างงี้ไม่ได้รับผลกระทบมาก
ครับผมก็ถึงแม้จะจะ
การเดินทาง
ก็จะดีขึ้นแล้วครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนแบบก็มีแบบ damage ค่อนข้างเยอะครับผมก็ก็เป็นกำลังใจให้ประเทศตุรกีเขา heal เร็วครับ
ครับเราขึ้นเรื่องทวิตเตอร์ครับเรามีคนติดตามเจ็ดแสน
อะไรนะครับ
ทวิตเตอร์มีคนติดตามเจ็ดแสนแล้วยอด follow
ครับเป็นแอคใหญ่แล้วเหรอครับ
อ่าเป็นไง
เออ
อ่า
บ้าง
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนชื่นชอบเล่นทวิตเตอร์อยู่แล้ว
ก็ดี ครับ
อ่า
เออเนี่ย
อันนี้คืออันนี้คือ
อะไรนะ อันนี้คืออะไรนะครับ
คือคือ firework เหรอ
เนี่ยบนหัวนี่ไง
ไปเวิร์ก
ไม่ใช่มันไม่ได้
บนหัวเธอนี่ไง
อ่า
อ่ะเป็นไงบ้างคนติดตามเยอะขนาดนี้
อ่าเป็นไง
เจ็ดแสนแล้ว
ครับ
คือตัวมันหนุนเป็นหนุน
ใช่ไหมครับ จริง ครับผมก็จริงๆก็ follower พวกเราก็ขึ้นเยอะค่อนข้างเยอะแล้วของดังเท่าไหร่แล้วนะ หก
เออ
หก
จำไม่ได้ครับเกือบเกือบเจ็ดแล้วครับ
หกหก จะใกล้เจ็ดแล้วก็ประมาณ
ก็ใกล้ๆกันใช่ไหมครับ
ใกล้ๆกันครับผมก็ดีใจครับผมดีใจที่แบบมีคนรักเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันครับก็หวังว่าก็จะรักกันไปนานๆนะครับ
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งของจุงก็คือจุงจะเหงาตลอดเวลาไม่มีเพื่อนกินข้าว
เออเหงาตลอดเวลาจริงๆก็
อ่ะจริงไหมดัง
อันอันอันนี้จริง
เรามีเวลาไปกินข้าว
จริงไหมจริงครับเป็นคนขี้เหงาเป็นคนขี้เหงามากก็นั่นแหละครับก็หาเพื่อนออกไปข้างนอกบ่อยๆครับผมไม่ก็
อันนี้จริงมากครับจริงสุดๆเลย
ว่างๆก็ออกไปเที่ยวคนเดียวก็มีครับผมอ่าอย่างที่แบบดูใน
ครับผม
Twitter อะไรอย่างเงี้ยก็ขอคนนู้นคนนี้ให้เขาถ่ายรูปให้ผมหน่อย
อ่าใช่
อ่า
ครับ
เพราะขนาดเราโทรไปหาพวกบุ๊กฟอสว่าเขาจนต้องอัดวิดีโอมาเลยว่าเฮ้ยมันจะชวนไปกินข้าวแล้วมันเหงามากมันเหงาแบบขั้นสุดมาก
ใช่เหมือนแบบมันมีช่วงหนึ่งอะผมททักไปหาดังแล้ว เหมือนแบบทักไปหลายรอบมากแต่ดังเขาก็ติดโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบแบบ ก็ยังไม่มาสักทีก็เลยแบบลองโทรไปหาพี่ๆเขาเผื่อพี่ๆเขาแบบช่วงนี้แบบมีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ครับก็อาจจะไปเที่ยวด้วยกันครับ
แล้วพอเราบ่นไปอย่างนี้ก็มีเพื่อนๆให้ความร่วมมือไหมครับเวลาเราไป
ครับก็มีบ้างครับผมช่วงนี้ก็เหมือน เอ่อหายเหงาเพราะเพราะว่าไปเต้นไปเต้นกับปอนครับใช่ช่วงนี้เต้นกับปอน
อืมอืมอืม
หลังจากนี้จะไม่เห็นบ่นแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
หลังจากนี้ไม่ไม่เห็นบ่นว่าต้องกินข้าวคนเดียวแล้วเนาะ
โอ้ยผมว่าก็น่าจะมีเรื่อยๆแหละครับ <laughs> ใช่เพราะว่าเป็นคนขี้เหงามากมากครับ
เอ อ
หรือจริงๆต้องบอกให้ดังจัดเวลาให้
อืม
โปรเจกต์ทำทั้งวันไม่ได้
ไอ้ผม จริงๆก็จริงๆก็ไม่ได้อยากยุ่งกับตรงนั้นว่าผมว่าผมว่าอยากให้แบบอยากให้เวลาเขาในการที่แบบเขาทำโปรเจกต์ให้จบแล้วค่อยแบบมา
อืม
enjoy ไปเที่ยวหรือว่ามาทำงานอย่างเต็มที่ที่หลังก็ได้
ใช่ครับเพราะถ้าเกิดจบก็จะก็จะสบายขึ้นมาเยอะเลยครับผมเพราะว่ามันอีกเทอมเดียวครับผมแล้วมันเป็นเทอมแบบจริงๆก็เป็นเทอมวัดเลยแหละว่าเราจะต้องแบบเรียนต่อหรือเปล่าแต่จริงๆผมว่าผมอ่ะยังไงก็ต้องจบเทอมนี้ครับผมจบเทอมนี้ก็คือจบ
ครับ
completely แล้วก็ไปรับปริญญาวิศวะแล้วครับก็จะได้มา
มั่นใจกี่เปอร์มั่นใจขนาดไหนว่าเราจบแน่นอน
ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs>
ถ้าถ้าแบบไม่จริงๆตอนนี้ก็สอบก็สอบผ่าน midterm มาแล้วครับจริงๆก็ได้คะแนนค่อนข้างดีครับผมก็คือวางใจได้แล้วก็คือเหมือนตอนนี้เป็นฟูกแล้วฮะ
เออ อ๋อสบายแล้วเออเออ
คือถ้า final แบบ อาจจะไม่ดีหรือว่าดีอย่างเงี้ยคือยังไงก็ผ่าน
เหลือแค่ส่งโปรเจกต์อย่างเดียว
โปรเจกต์เหลือเยอะไหมที่ที่จะใกล้จะเสร็จแล้ว
ถ้าโปรเจกต์อย่างเดียวนะครับตอนนี้โปรเจกต์จริงๆก็ยังปรึกษากับเพื่อนกันอยู่เลยครับจริงๆก็ยังได้ข้อสรุปมาไม่ได้เพราะว่าโปรเจกต์จริงๆเนี่ยส่งเดือนห้าครับ
ครับ
อ๋อพฤษภาอ่าใกล้แล้วอีกสองเดือน
จริงๆก็ใกล้แล้วใช่ส่งส่งก็คือจบแล้วครับผม
ใช่
โอเค
โอเคขอบคุณ
เขาเขาส่งเดือนห้าผมเริ่มเรียนเดือนห้า
เออเริ่มเรียนเดือนเดือนห้าช่วงนี้เขาว่างไงเขาเลยแบบบ่นว่าแบบเหงาไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยเออแต่
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วซีรีส์สองเรื่องเนี่ยถ่ายกันยังไง
เขา ครับ
เออ
อะไรนะครับ
ซีรีส์ซีรีส์สองเรื่อง
ซีรีส์อ่ะเอาออมสกายกับไอ้นั่นน่ะ
นั่น
อ๋อ Our Sky
กับ
กับเอ่อวาระซ่อนเร้นใช่ไหมครับ
เออไว้คอนเลน
เออ
เอ่อจริงๆเอา Our Sky เนี่ยจะใกล้เปิดกล้องแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยตามมาด้วยวาระซ่อนเร้น
อ่า
Our Sky นี่แบบเรียกว่าใกล้มากๆแล้ว
ใกล้
งั้นแสดงว่าตอนนั้นก็เราก็โปรตัวแล้วเพราะเรียนก็จบแล้วอะไรก็แล้วก็
คือ
ภาระก็ตกมาที่จุงเพราะว่าจุงเพิ่งเริ่มเรียน
ลุยงานเต็มที่
เอ่อเรียกเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เออ
Our Sky อ่ะผมยังเรียนไม่จบ
อ้าว
อ๋อ
อ่า
แต่ถ่ายก่อน
แต่วันละตอนนี้คือเราจบแล้วแต่นี่ต้องเรียน
ครับเขาเรียนครับ
แต่คุณต้องเรียน
ใช่ใช่
อ้าวลาก
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวบริหารได้
เขาทำได้เขาทำได้เขาบอกอาจารย์แป๊บๆอาจารย์เข้าใจแล้วเออ
เอ อ เออ โอเค
ฮะ
อาจารย์เข้าใจแล้ว
อินเสิร์ตครับ
อันนี้จุงกลับไปเรียนเหรอ กลับไปเรียน
กลับไปเรียน
หรือว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มเรียน
อ๋อกลับไปเรียนครับ
เขาเบรกไง
ใช่
อ่ะ